หุ้นอเมริกาในวินาทีนี้บอกเลยว่าย่ออย่างรุนแรงไม่ว่าจะเป็น NASDAQ หรือว่ากลุ่มเทคต่างๆ ที่ตอนนี้ก็โดนแห่กันขายทำกำไร แต่เดี๋ยวก่อนมันจะมีหุ้นบางกลุ่มที่ยังไม่ย่อรุนแรงและเป็นโอกาสกลับขึ้นสวนทางขึ้นได้ หุ้นในดัชนีดาวโจนส์ที่เป็นหุ้นที่ สามสิบ อันดับแรกที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกา หรือจะเป็นหุ้นในส่วนของ เอ็น วาย เอส อี New York Stock Exchange ของอเมริกา ส่วนมากจะปรับตัวขาขึ้นได้ สวนทางกับหุ้นเทคที่อยู่ใน NASDAQ เราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของ Berkshire Hathaway ว่าตอนนี้เขา holding ตัวไหนอยู่บ้าง หุ้นตัวไหนที่ย่อมาอย่างรุนแรงและเป็นโอกาส หุ้นตัวไหนที่เป็นขาขึ้นและขึ้นได้ต่อจะเป็นโอกาสที่เราสามารถที่จะคว้ากำไรไว้ได้ เราก็จะมาวิเคราะห์เชิงลึกเลยว่าหุ้นที่ Warren Buffett นะครับเขาคัดเลือกมาเนี่ยจะมีพื้นฐานเป็นยังไงบ้าง และจะมีกราฟเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ใช่จุดซื้อไหม เรามาติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ผมเนี่ยนำกราฟหรือว่าสไลด์นะครับผมที่เกี่ยวข้องกับ Berkshire Hathaway มาให้พี่เห็นนะครับ Holding ของ Berkshire Hathaway นะครับผมเขาถือหุ้นมากมายเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมเอารูปมาให้พี่เห็นนะ ก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เขาเนี่ยได้ holding ไว้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น Apple Bank of America America Express ต่างๆนะครับผมก็จะเป็น กลุ่มหุ้นหนึ่งนะครับผมในกว่า ห้าสิบ ตัวที่เขา holding อยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งสัดส่วนเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ non-bank financial bank other food beverage แล้วก็ mining ต่างๆ มากมายนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาวิเคราะห์และจำแนก เจ็ด ตัวนะครับผมนะว่าจะมีตัวอะไรบ้างเรามาติดตามกันได้เลยนะครับผมแต่ถ้ามองคร่าวๆเนี่ยครับพี่ๆจะเห็นอะไรบ้าง พี่ๆจะเห็นนะครับว่าหุ้นที่ Berkshire Hathaway เลือกมาเนี่ย สีเขียวเยอะกว่าสีแดง หรือกล่าวคือเขามีการปรับตัวขาขึ้นในช่วงที่ตลาดดอดาวเห็นไหมครับ มีเขียวกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ตัวนะครับผมในหุ้น สิบเอ็ด ตัวก็คิดสัดส่วนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็เห็นได้ชัดนะครับว่ากลุ่มหุ้นที่ Warren Buffett เนี่ยคัดเลือกมาอยู่ใน Berkshire Hathaway เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นขุมทรัพย์ที่นักลงทุนเนี่ยอย่ามองข้ามเลยนะครับ โอเค เรามาดูดัชนีก่อนครับ ดัชนีดาวโจนส์นะครับหรือว่าดัชนีที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกาเนี่ยครับตอนนี้ก็ all time high ไปที่เรียบร้อยเลยนะครับผมตั้งแต่การ break high ในจุดๆนี้ขึ้นไปนะครับ break high ไปแล้วก็มีทิศทางที่จะไปต่อได้ เหมือนกันนะครับในส่วนของ เอ็น วาย เอส อี นะครับผมก็ปรับตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมแต่ว่าอาจจะมีแรงขายลงมาบ้างนะครับผมแต่แน่นอนนะครับทิศทางขาขึ้นตอนนี้เส้น อี เอ็ม เอ ทั้ง สาม เส้นชี้ขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อี เอ็ม เอ สิบสอง วัน อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วัน และ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันก็ชี้ขึ้นทิศทางขาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมและประกอบกับว่า ดี อี นะครับผมหรือหน้าต่างที่ สาม ในกราฟนะ ดี อี ก็มีทิศทางขาขึ้น ดี อี ก็ไหลเข้าด้วยนั่นเองนะครับผม ดี อี คืออะไรนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ดี อี หรือ Deviation Expert นะครับก็คือฟังก์ชันดูเงินทุนนะครับ ถ้าเงินทุนไหลเข้าจะโชว์เป็นสีแดง เงินทุนไหลออกจะโชว์เป็นสีเขียวนะครับ โอเค เรามาดูหุ้นตัวแรกนะครับที่เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ หุ้นตัวนั้นก็คือ เค เอช ซี นั่นเองนะครับผม เค เอช ซี นะคืออะไร เรามาเจาะลึกในส่วนของปัจจัยพื้นฐานกันนะครับ The Kraft Heinz Company นะครับ เป็นบริษัทหนึ่งในบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ก่อตั้งจากการควบรวมกิจการ Kraft Foods และ Heinz ในปี สองพันสิบห้า บริษัทผลิตและจำหน่ายสินค้าอาหารหลากหลายประเภท ผลิตภัณฑ์หลักนะครับ แน่นอนนะครับจะเป็นซอสเครื่องปรุงต่างๆ ผลิตภัณฑ์นมและชีส อาหารพร้อมทาน เนื้อสัตว์ เครื่องดื่มกาแฟ ขนม และของหวานมากมายเลยนะครับ วิสัยทัศน์ของบริษัทก็คือเติบโตอย่างต่อเนื่อง และสร้างความสุขให้ผู้บริโภคทั่วโลกเลยนะครับ Kraft Heinz นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เราคุ้นชินนะครับก็คืออ่า Heinz ที่เป็นซอสมะเขือเทศใช่ไหมครับ แน่นอนนะครับก็มาจากบริษัทนี้นั่นเองนะครับผมและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ในส่วนของ Balance Sheet นะครับผมหรือว่าเป็นข้อมูลปัจจัยพื้นฐานนะครับจะเห็นได้เลยว่า Total Asset นะครับมีทิศทางขาลงตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง จนถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับใน สอง ปีให้หลังที่ผ่านมาเนี่ยเขามีทิศทางที่คงที่แล้วนะครับผมก็คือทรัพย์สินของเขาเนี่ยไม่ได้ลดลงแล้วนะครับผมประกอบกับว่าอ่าหนี้สินของเขาก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมและในอนาคตนะครับเราต้องมาติดตามว่า asset หรือว่าทรัพย์สินของเขาเนี่ยจะมีทิศทางขาขึ้นได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมและ net income นะครับก็ดูดีเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยครับก็มีทิศทางขาขึ้นชัดเจนนะครับแล้วก็ total revenue นะครับผมหรือว่ารายได้นะครับก็คงที่ต่อเนื่อง และนี่เป็นข้อดีนะครับผมก็คือว่า total revenue หรือว่ารายได้เนี่ยเขาคงที่ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นกำไรสุทธิเนี่ยกลับมีกำไรสุทธิที่เพิ่มมากขึ้นนะครับบ่งบอกได้ว่ารายได้เขาเนี่ยเขาสร้างมาอย่างต่อเนื่องแบบว่าคงที่ไม่ได้สูงขึ้นอ่ะแต่มี net income ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีหรือว่าข้อได้เปรียบของบริษัทนี้นั่นเองนะครับ โอเคมาดูในส่วนของ cash flow กันครับ จะดูแบบผ่านๆนะครับ operating ดูดีเลยทีเดียวนะครับผมมีทิศทางขาขึ้นนะครับ ในส่วนของ financing และ investing เนี่ยสองตัวนี้อาจจะยังดูไม่ดีนะครับผมในส่วนของ cash flow ตอนนี้เราต้องมาติดตามในส่วนของกิจกรรมทางการเงิน และกิจกรรมในส่วนของการลงทุนนั่นเองนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบห้า ในอนาคตจะมีทิศทางขาขึ้นได้หรือเปล่า หรือจะมีทิศทางที่ปรับตัวได้ดีในอนาคตได้หรือเปล่า เราต้องมาติดตามกันครับ ถ้าดูจากกราฟล่ะนะครับกราฟตอนนี้นะครับผม The Kraft Heinz Company นะครับอยู่ในตลาด NASDAQ นะครับตอนนี้ราคานะครับผมตัดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันกับเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง วันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและยืนเหนือแนวรับของ ซี ดี นะครับผมหรือว่าแท่งสีเงินตรงนี้อยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้า ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมนะและมีแนวต้านอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่หนึ่งเก้า และ สามสิบห้าจุดแปดสามแปด ตามลำดับไปนะครับผมนี่ก็จะเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญมากๆนะครับในส่วนของ ซี ดี นั่นเองนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าเรามาดู ฟังก์ชันข้างล่างก็คือรายใหญ่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีรายใหญ่นะครับ แต่ว่าคนติดดอยหรือพื้นที่สีเขียวเนี่ยกลับน้อยลงเรื่อยๆ อันนี้เป็นข้อดีหลักนะครับผมเป็นข้อดีแรกเลยนะครับ และต่อมาก็คือ ดี อี นะครับผม ดี อี หรือว่าแท่งสีแดงตอนนี้มีเงินทุนไหลเข้าต่อเนื่องเรื่อยๆ บ่งบอกได้ว่าทิศทางขาขึ้นนะครับ อาจจะมีการขาขึ้นได้ในระยะสั้นได้เหมือนกัน เพราะอะไรครับ เพราะอย่างนี้ครับ มีสัญญาณในส่วนของ bullish divergence ระหว่างราคากับ ดี อี นั่นเองนะครับผม ราคาทำ new low แต่อีกฟังก์ชันหนึ่งหรืออีก indicator หนึ่งนะครับกลับยก low ขึ้น อันนี้เป็นในส่วนของการขัดแย้งกันก็คือเป็น bullish divergence นะครับผมนะนะครับ และถ้าดูจากแนวต้านเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกสี่ นะครับผม สามสิบสี่จุดหกสี่ ตามแนวต้านในส่วนของ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ สำหรับหุ้น เค เอส ซี ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็เอาไว้ทำการบ้านคร่าวๆได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น next event ที่พี่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผม โอเค ต่อไปเป็น Amazon นะครับ แน่นอนว่าผมไม่คงเจาะลึกในส่วนของพื้นฐาน Amazon มากนัก เพราะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า Amazon เนี่ยเป็นบริษัท e-commerce ยักษ์ใหญ่ของบริษัทอเมริกาเลยนะครับผมนะ และเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ต่างๆ อ่า Data Center นะครับผม Cloud ต่างๆนะครับก็อยู่ใน Amazon เหมือนกันนะครับผม และ balance sheet ของเขาเนี่ยก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ total asset ทิศทางขาขึ้นชัดเจน และหนี้สินก็ขึ้นชัดเจนนะครับผม total revenue นะครับผมกับ net income เนี่ยก็ดูดีเลยนะครับผม แม้ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอาจจะขาดทุน แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็กลับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม กลับขึ้นมาดีได้นะครับผม ในอนาคตเราก็มองการคาดการณ์ว่า Amazon นะครับก็จะมีรายได้โตอย่างต่อเนื่องได้เหมือนกันนะครับ และในส่วนของ operating นะครับผม investing ต่างๆเนี่ยและ financing เนี่ยสามตรงนี้ของ cash flow ของ Amazon เนี่ยดูดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าดูจากกราฟตอนนี้ที่ผมให้เห็นนะฮะ ก็ในส่วนของ cash flow นะครับแน่นอนว่าเขามีเงินในมืออย่างเห็นได้ชัดนะครับผมไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับเรื่อง cash flow นั่นเองนะครับ และถ้าดูจากกราฟตอนนี้นะครับผม Amazon แน่นอนครับว่าเขาก็อยู่ในกลุ่ม Tech นะครับผมหรือว่า Semiconductor ด้วยนะครับ ตอนนี้เขาก็มีการปรับตัวลงมานะครับผมตาม sector ของเขา และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ตอนนี้จ่อที่แนวรับที่ หนึ่งแปดหก นะครับ แล้วก็ หนึ่งแปดสาม ตามลำดับไปนั่นเองนะครับผม และตอนนี้รายใหญ่ปลดไปแล้วนะครับ เงินทุนไหลออกก็ไหลออกอย่างต่อเนื่องด้วยนั่นเองนะครับผม ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราสังเกตอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือว่าเห็นไหมครับว่าเงินทุนไหลออกนะครับ ตั้งแต่แบบว่าหก ห้าหก วันแรกแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าการขึ้นของเขาเนี่ยอาจจะหมดแรงลงได้นะครับ และอีกอย่างนึงก็คือนะครับผมในส่วนตรงนี้แนวรับ ถ้าตรงนี้จ่อแล้วหลุดลงไปเนี่ยมีโอกาสลงมาถึง หนึ่งแปดสาม และ หนึ่งเจ็ดเก้า ตามอันดับไปเลยนะครับผม ซึ่งแนวรับตรงนี้ผมให้คร่าวๆที่ตรงนี้นะครับผม ผมยังไม่ให้แนวรับตรง อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน เพราะว่าอาจจะเป็นแกลบที่ใหญ่เกินไปนั่นเองนะครับ อ่ะนี่ก็คือ next event ของ Amazon นะครับ ก็ติดตามกันได้เลยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก เดือนนี้นะครับ ต่อไปฮะเป็นหุ้น Charter นะครับผม Charter คือหุ้นอะไรเรามาดูกันครับ Charter นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งในหุ้นของ Warren Buffett นะครับอยู่ใน Berkshire Hathaway นั่นเองนะครับ Charter Communication นะครับเป็นบริษัทให้บริการด้านโทรคมนาคมนะครับในการกระจายเสียงที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาเลยนะครับดำเนินธุรกิจภายใต้แบรนด์ Spectrum สำนักงานใหญ่นะครับตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริการัฐ Continental นะฮะบริษัทหลักนะครับผมทำเป็นบริการอินเทอร์เน็ตนะครับความเร็วสูงเคเบิลทีวีโทรศัพท์บ้านและบริการโทรศัพท์มือถือนะครับผมเห็นได้ชัดนะครับว่าเขาเป็นยักษ์ใหญ่ในส่วนของการควบคุมเคเบิลทีวีหรือว่าเป็นบริการด้านโทรศัพท์ด้านบริการซิมต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าหุ้นตัวนี้นะครับเขาก็ครอบคลุมมาอยู่นั่นเองนะครับผมและยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าดูจาก balance sheet นะครับจะเห็นได้ว่า total asset นะครับผมก็อยู่ในโซนที่โอเคแหละมี asset ที่เทียบกับหนี้สินเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นข้อเสียของเขาแต่ว่า net income เนี่ยครับผมก็ขาขึ้นนะครับผมในปี สองพันสิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตรงนี้อาจจะต้องติดตามดูนะครับว่าถ้ายังทิศทางขาลงในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ก็อาจจะ ระมัดระวังนะครับผมในการที่จะดูปัจจัยพื้นฐานของหุ้น Charter ตรงนี้นะครับผมนะโอเค แล้วในส่วนของ cash flow ล่ะนะครับผม cash flow ตรงนี้นะครับ operating ตอนนี้เนี่ยก็ดูไม่ค่อยดีนะครับผม investing เนี่ยดูดีตัวเดียวเลยนะครับผมตอนนี้ก็คือว่า operating กับ financing เนี่ยสองตัวนี้ดูไม่ดีนะครับผมก็ต้องติดตาม cash flow ให้ดีกับหุ้นตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเป็นในส่วนของชาร์ตล่ะชาร์ตต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าราคาตอนนี้ได้ทะลุเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งแนวรับของเขาอยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ดจุดเก้า ดอลลาร์นะครับผมหรือว่าเส้น อี เอ็ม เอ สีเขียวขี้ม้านั่นเองนะครับผมและถ้าราคาเนี่ยมันหลุดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันมาเนี่ยก็อาจจะเจอแนวรับในส่วนของสามร้อยดอลลาร์ และสองร้อยเจ็ดสิบเก้าดอลลาร์ ตามลำดับไปนะครับผมทำไมผมถึงบอกว่าดูดีเพราะอย่างแรกนะครับมันทะลุเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันนะครับผมและมีรายใหญ่เข้าอย่างต่อเนื่องประกอบกับว่า ดี อี ก็ไหลเข้าด้วยนั่นเองนะครับผมตอนนี้ถ้ามองในมุมมองเทคนิคเนี่ยตอนนี้เทรนด์ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเมื่อราคายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันเทรนด์จากขาลงจะเปลี่ยนเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับต่อไปครับเป็นหุ้น Mastercard นะครับผมหุ้น Mastercard นะครับคืออะไรเรามาดูกันครับ Mastercard นะครับผมเป็นบริษัทการเงินและการชำระเงินระหว่างประเทศก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกหก ให้บริการด้านบัตรเครดิตและบัตรเดบิต และการชำระเงินออนไลน์นั่นเองนะครับผมซึ่ง Mastercard นะครับหรือว่า เอ็ม เอ นะครับอยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วนะครับคนที่มีบัตรเครดิตหรือเดบิตเนี่ยถ้าโชว์ขึ้นมานะครับการ์ดของคุณเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Mastercard ขึ้นไว้อยู่นั่นเองนะครับผมก็อยู่ในบริษัทของเขานั่นเองนะครับและถ้าดูจาก balance sheet ต่างๆนะครับ Total Asset ดูดีเลยนะครับผมนะแต่ว่าหนี้สินเนี่ยอาจจะต้องดูนะครับว่ายังมีหนี้สินเนี่ยทิศทางขาขึ้นอยู่หรือเปล่านะครับ ในส่วนของ Net Income เนี่ยกำไรต่อเนื่องแบบขั้นบันไดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วจนถึงปีนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับผมนะ และ Total Revenue นะครับผมก็ทิศทางขาขึ้นตามกำไรเลยครับ ในส่วนของ Operating นะครับก็ไม่ต้องน่ากังวลอะไร เพราะว่า Operating กับ Investing เนี่ยดูดี สอง ตัวละนะครับผมขาดแค่ว่าในส่วนของ Financing นะครับผมยังยังยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะสองตัวดูดีก็ถือว่าโอเคนะครับในส่วนของ Cash Flow นะครับและในส่วนของกราฟล่ะนะครับผมกราฟตอนนี้นะครับผมถ้าดูจาก chart pattern ตอนนี้นะครับเขาเป็นการขาลงใช่ไหมครับผมและเหมือนจะทำท่าอะไรครับอ่าตอนนี้นะครับเหมือนจะทำท่า bull flag นะครับผมนะก็คือลงมาเรื่อยๆนะครับลงมาเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งตอนนี้ถ้าซูมใกล้ๆนะครับดูเหมือนว่าจะเบรกเส้นสีเหลืองหรือว่าเป็นเส้นโครงสร้างขาลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเบรกขึ้นมานะครับประกอบกับว่าคนติดดอยก็หมดไป ดี ก็ไหลเข้าด้วยนะครับผมก็จะเป็นมุมมองที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวกับหุ้นตัว Mastercard นั่นเองนะครับและแนวรับนะครับถ้ามันมีการ pull back ลงมานะครับก็อยู่ในโซนในส่วนของ สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับหรือว่าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันนั่นเองนะครับผมนะและถ้าซูมเข้าไปอีกนะครับแนวรับแนวต้านนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของ ซี ดี นะครับก็จะอยู่ในส่วนของ สี่ห้าสาม สี่สี่แปด แล้วก็ สี่สี่สี่ ตามอันดับไปนั่นเองนะครับผมก็จะมีเทคนิคประมาณนี้นะครับผมแล้วในส่วนของ Mastercard นะครับก็จะมี next event ประมาณนี้เลยครับในเดือน เจ็ด วันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับผมนะนะครับต่อไปครับก็จะเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับผมแน่นอนนะครับว่าทุกท่านนะครับอาจจะยังไม่รู้จักนะครับผมหุ้น Mondelez นะครับผมหุ้น Mondelez นะครับผมก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งแหละนะครับผมที่อยู่ใน Berkshire Hathaway นะครับผมที่เขา holding อยู่นะ Mondelez นะครับผม International นะครับผมเป็นบริษัทอาหารและเครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้นะครับก่อตั้งขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมจากการแยกตัวของ Kraft Food Group นะครับเป็นบริษัทผลิตขนมขบเคี้ยวเครื่องดื่มและอาหารหลากหลายประเภท ผลิตภัณฑ์หลักก็คือบิสกิตช็อกโกแลตลูกอมกาแฟและเครื่องดื่มต่างๆ อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับผมนะและถ้ามาดูในส่วนของ Balance Sheet นะครับก็จะเห็นได้ว่า Total Asset นะครับทิศทางขาขึ้นชัดเจนนะครับและมีหนี้สินด้วยนะครับผมหนี้สินตอนนี้ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมและในส่วนของ Net Income ตอนนี้ก็มีกำไรที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเทียบจากปี สองพันสิบสอง สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานั่นเองนะครับและต่อมาคือ Total Revenue นะครับผมหรือว่ารายได้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโอเค ในส่วนของ Operating ต่างๆ Cash Flow ต่างๆเนี่ยสองตัวถือว่าดูดีนะครับ ตัว Operating และ Financing ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับผมนะ และถ้าดูจากกราฟนะครับผมกราฟตอนนี้ขาลงชัดเจนนะครับผมเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นก็ชี้ลงนะครับผมนะ แต่สำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ยราคานะครับมีการพุ่งขึ้นนะครับผมพุ่งขึ้นทดสอบนะครับในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ วันนะครับขึ้นมาทดสอบและยืนเหนือได้ละนะครับประกอบกับว่าในระยะสั้นนะครับมีเงินทุนไหลเข้าด้วยนะครับผมแล้วถ้าเรามา zoom in เรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นนะว่ามีการเกิด bullish divergence เกิดขึ้นด้วยนะครับก็คือราคาทำ new low ใช่ไหมครับแต่ว่า ดี อี ยก low ขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับซึ่งมากไปกว่านั้นนะครับก็จะมีแนวต้านแนวรับประมาณนี้เลยนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดแปด ดอลลาร์นะครับและ หกสิบหกจุดหนึ่งแปดเก้า ดอลลาร์ตามลำดับไปนะครับผมนะและ next event ของเขาอยู่ที่วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด นี้ด้วยนะครับผมต่างๆก็สามารถที่จะแคปแล้วก็ติดตามได้เลยนะครับต่อมาก็คือเป็นหุ้น T-Mobile นะครับหุ้น T-Mobile คืออะไรเรามาดูกันเลยครับเป็นบริษัทโทรคมนาคมนะครับและผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่เป็นรายใหญ่ที่สุดของอเมริกาเลยนะครับผมบริการหลักก็คือเป็นบริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่อินเทอร์เน็ตไร้สายและบริการโทรศัพท์บ้านนั่นเองนะครับผมซึ่งข้อมูลพื้นฐานของเขาก็สามารถดูได้เลยนะครับ balance sheet ต่างๆนะครับ net income ต่างๆเนี่ยถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ total revenue นะครับผมก็มีรายได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะโอเคครับและในส่วนของ operating ล่ะ operating cash flow ต่างๆนะครับ operating ดูดีนะครับผม financing ดูดีนะครับผมแต่ขาดแค่ investing นะครับผมแต่ว่าสองตัวดูดีก็โอเคนะครับผมในส่วนนี้ แล้วถ้าดูจากกราฟล่ะนะครับผมกราฟตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับกราฟของ T-Mobile ก็จะเห็นได้เลยว่าเส้น อี เอ็ม เอ นะครับชี้ขึ้นนะครับเป็นขาขึ้นชัดเจนและราคาเนี่ยอยู่ห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันด้วยนั่นเองนะครับผมและตอนนี้ราคานะครับก็ปิดเป็นแท่งสีแดงบ่งบอกได้ว่าโอเคตอนนี้มีความลังเลอยู่นะครับผมราคาเนี่ยมันเบรกขึ้นไปแล้วและมีโอกาสแหละที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อหรือถ้าเป็นกรณีที่ย่อตัวลงมาล่ะนะครับเราก็จะมองสั้นๆนะครับว่าราคามีโอกาสที่ย่อตัวลงมาที่เส้น อี เอ็ม เอ สีแดงตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าถ้ากรณีที่แย่สุดเลยนะครับก็อาจจะลงมาได้แตะถึง หนึ่งหกสาม ดอลลาร์เลยก็ได้นะครับโอเคและนี่ก็เป็น next event นะครับที่ทุกคนต้องติดตามนะครับก็คือว่า estimate ต่างๆนะครับใน quarter ที่สองนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับในเดือน เจ็ด วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมต่อไปนะครับเป็นหุ้น เจ เอ็น เจ นะครับผม Johnson and Johnson นั่นเองนะครับ Johnson and Johnson นะครับเป็นบริษัทข้ามชาติที่ดำเนินธุรกิจหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพอุปกรณ์ทางการแพทย์บริษัทยาต่างๆนะครับก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งแปดแปดหก นะครับนับได้ว่าเป็นบริษัทที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับผลิตภัณฑ์หลักของเขาก็คือเพื่อสุขภาพเช่นแชมพูและเด็กนะครับผมบริษัทยาบริษัทอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆนะครับผมและถ้าดูจาก balance sheet นะครับผมก็อ่ะนะครับผมในปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยทรัพย์สินเขาลดลงนะครับผมนะประกอบกับว่าหนี้สินเขาก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับผมและ net income เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมย้อนทางกันเลยนะครับรายได้เนี่ยลดลงรายได้ลดลงนะครับกับ มีในส่วนของ net income เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นข้อที่น่าติดตามนะครับว่าเฮ้ยเขาอาจจะขายในส่วนของ asset หรือเปล่าต้องมาติดตามกันดูดีๆนะครับผมนะและจะดูจาก cash flow ล่ะนะครับ cash flow ตรงนี้นะครับผม เจ เอ็น เจ นะครับก็โอเค operating ดูดีนะครับผมอ่า financing ดูดีนะครับผมแต่ว่าในส่วนของ investing เนี่ยยังดูไม่ค่อยโอเคนะเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องไปติดตามกันดูอีกทีนะครับโอเคครับและถ้าดูจากกราฟล่ะนะครับผมแน่นอนนะครับว่า เจ เอ็น เจ นะครับปิดตัวนะครับบวกไปกว่า สอง หรือ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ว่าได้นะครับผมขึ้นมาอย่างสวยงามเลยครับประกอบกับว่าราคาตอนนี้นะครับได้ทะลุเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะและถ้ามีการ pull back ลงมานะครับเราจะมองกรณีแรกก็เลยก็คือว่าจะมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งสามห้า จนถึง หนึ่งห้าหนึ่ง ตามอันดับไปนะครับผมซึ่งแนวรับตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันและแนวรับในส่วนของ high เดิมนั่นเองนะครับผมและถ้าหลุดมาก็จะเจอแนวรับข้างล่างเลยตรงนี้นะครับ เจ เอ็น เจ นะครับสิ่งที่ต้องติดตามเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ estimate นะครับต่างๆนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยครับที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมันประกาศไปแล้วนะครับในวันที่สิบเจ็ดนะครับผมซึ่งการประกาศของมันเนี่ยทำให้ราคาเนี่ยได้ขึ้นสูงได้นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าการประกาศผลไตรมาสเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นเรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งสรุปนะครับผมทั้งหุ้นเจ็ดตัวที่ผมยกตัวอย่างมานะครับก็อยู่ในกลุ่ม Berkshire Hathaway ที่เขา holding อยู่นั่นเองนะครับผมเป็นกลุ่มหุ้นที่ Warren Buffett นะครับผมหรือว่าคณะกรรมการต่างๆในบริษัท Berkshire Hathaway เนี่ยเขาได้คัดเลือกเขาได้จัดสรรมาแล้วว่าหุ้นในกลุ่มที่เขาคัดเลือกมาเนี่ยเป็นหุ้นที่เป็นน้ำดีนะครับผมเป็นบริษัทที่มี story ดีนั่นเองนะครับผมไม่งั้นเขาไม่เลือกมาหรอกใช่ไหมครับและประกอบกับว่าเราก็มาได้วิเคราะห์จำแนกนะครับดูว่าเฮ้ยตัวไหนเป็นโอกาสและตัวไหนเป็นความเสี่ยงต่างๆนะครับผมเราก็ได้สะท้อนให้เห็นในคลิปไปแล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราไม่ได้นำในการลงทุนนะครับก็อยากให้พี่ๆนำข้อมูลตรงนี้ไปประกอบใช้เพื่อการวิเคราะห์เพิ่มเติมให้ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งถ้าใครชอบในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ